เดือนสิบเอ็ดน้ำเริ่มไหลนอง พอเดือนสิบสอง น้ำในคลองก็เริ่มจะทรงเห็นไหม ครั้นถึงเดือนที่ น้ำก็รีถอยลงถอยลง
นี่ถ้าอาจารย์ออกเทปน้องผมตกงาน
เหตุไฉนน้ำใจอนง ถอยลงเหมือนน้ำเดือนยี่เหมือนชื่องานเลยครับเห็นไหม เดือนสิบเอ็ดเนี่ยมันนองอาจารย์อาจารย์ประโมทพูดชัดเดือนสิบเอ็ดมันจะบามันนองออกจากมันล้นตลิ่ง สิบเอ็ดน้ำไหลนองสิบสองก็เริ่มทรงพอเดือนยี่ลี่ลง มันเป็นธรรมชาติฤดูนี้ แล้ววิธีแก้มันก็ไม่ยากอะไรที่ไหนต้นไม้เยอะที่นั่นก็ไม่มีปัญหา ป่าเยอะก็ไม่มีปัญหา และ ใครไปอยู่ที่ราบลุ่มอย่างผม อย่างผมเนี่ยเกิด เกิดบ้านโพฉะเชิงเทรา แม่เป็นคนชลบุรีพ่อเป็นคนฉะเชิงเทราน้ำมันท่วมทุกปี มันท่วมเป็นปกติเมื่อสักครู่มีชาวฟิลิปปินส์ถามว่าปีที่แล้วประเทศไทยนี่เจอปัญหาน้ำท่วมหนักมีผลกระทบต่อเครือข่ายเราไหมผมบอกผมลุ้นทุกปีมาตั้งแต่เด็ก ว่าปีไหนน้ำจะท่วมเยอะมันสนุกครับ น้ำท่วมเยอะมันสนุกเพราะนี่ก็ขุดบึงเอาไว้ ขุดบึงเอาไว้เอาดินมาทำโคก ท่วมหนักๆก็หนีขึ้นโคกใช่ไหมพอแล้งมีน้ำอยู่ในหนองเพราะเราขุดดินเอาขึ้นมาทำโคกมันก็มีหนองน้ำแล้วเขาทำกันทุกบ้านที่ขยัน ชาวบ้านที่ออกเรือนแล้วขี้เกียจไม่ขุด ก็ไม่มีน้ำฤดูแล้งและไม่มีโคกไว้หนีน้ำฤดูฤดูน้ำหลาก ฤดูเดือนสิบเอ็ดน้ำนองนี่แหละคือมันรู้กันมา มันรู้กันมาตั้งแต่ไม่รู้ผมไม่รู้ปู่สังกษายาสังกสี
แต่น่าเสียดายอาจารย์คือบรรพบุรุษเรานี่ปู่ย่าตายายท่านรู้กันมาหมด
เขารู้กันมา
แต่มาถึงสมัยพวกเราที่จบปริญญาตรีโทเอกกันเต็มไปหมดแล้วท่านมันจะไม่รู้อะไรกันหรือไงครับอาจารย์
ผมว่ามันโลภมั้งมันก็ช่วยกันตัดหมดอ่ะ ก็ภูเขาตัดหัวโล้นหมดฝนตกลงมาก็ทะลักผมว่าอันนี้ ใครก็รู้อีกแหละ ถ้าฝ่ามีภูเขามากมายก็พระเจ้าอยู่หัวก็บอกแล้วบอกอีกอาจารย์ปราโมทย์เดินตามพระเจ้าอยู่หัวมามากกว่าผมนี่เพราะแกแกอายุมากกว่าผมนะครับ เดินตามพระอยู่หัวก็ตรัสเรื่องนี้ย้ำแล้วย้ำอีกว่ามันต้องรักษาป่าเอาไว้ ไปสร้างเขื่อนเสร็จปั๊บเหนือเขื่อนไม่มีป่าเหลือเลยฝนตกมันก็อีโหลดมันก็ชะล้างเอาหน้าดินถล่มลงมาเขื่อนก็เต็มไปด้วยทรายไปด้วยหินด้วยด้วยดินสุดท้ายก็จะไม่มีน้ำเหลือในเขื่อนถ้าไม่รักษาป่าเอาไว้ท่านก็เพียรปลูกหญ้าแฝกให้ดูเสด็จไปปลูกหญ้าแฝกเสด็จไปปลูกต้นไม้ไปรักษาป่าก็ไม่ทำกันคนที่ผมขี่จักรยานมาสิบเอ็ดวันมาถึงนี้ปั่นจักรยานเห็นชัดเลยคนช่วยกันทำลายชาวบ้านนี่ เขานั่งกินเหล้ากันเอาเหล้าขาวชนแก้วกันเป๊ะนะครับโอ้โหปีนี้ วงแหวนไฟมันสวยจริงๆเหมือนนะเขาจุดไฟตั้งแต่โคนเขาอะแล้วมันเป็นวงแหวนทุกภูเขาเลยมันไหม้ขึ้นไปจนรัฐบาลทำได้แค่ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติหมอกควัน
แล้วปีแล้วปีนี้ไปมีโทษพม่าโทษอะไรเต็มนะผมเพิ่งลงมาจากลำปางวิ่งมา
ครับ
มันจุดกันข้างถนนนั่นแหละครับคือเราเห็นแนวป่านิดนึงแต่เดินไปไม่กี่ก้าวข้างในมันไม่มีแล้วโล่
ใช่ ใช่ไปโทษพม่าแต่คนไทยอะครับจุด
งไปหมดเลย นะเราเห็นชัดๆเลยมันขโมงโฉงเฉงเลยครับ
แล้วแล้วอาจารย์ มีแหมไม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันมีนายอำเภอท่าน
ตัวตัวย่อตัวย่อ
อำเภออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้จำได้ไหมที่ปั่นมาด้วยกัน อำเภอน้ำหมื่นน่ะเออว่าจะไม่พูดแล้วนะ เขาประกาศบอกว่าไม่ต้องกังวลอำเภอเรามีนโยบายจะปลูกยางกันทั้งอำเภอเลยไม่ต้องกลัว ผมนึกในใจไอ้ที่กระทูลไอ้ที่ทุกที่เนี่ยที่มันถล่มแล้วมีซุงมาทิ่มอาคารผมเป็นห่วงบ้านพักนายอำเภอว่าไอ้ต้นซุงยางมันจะมาทุ่มบ้าน
ยาง ยางล้วนๆนะฮะผมเคยไป
ยางล้วนๆนี่ก็ไม่รอดเหมือนกัน
ไปทำข่าวตอนกระทูลนะเวลาเขาลงเขาไม่ได้ลงมาแบบเรียบร้อยนะเขาหมุนมาเลยนะ
ครับ
เขาหมุนลงมาสะพงสะพานกวาดเรียบ
และ ไม่ใช่มาเฉพาะโคลนเพราะน้ำมาต้นยางด้วยโอ้นี่น่าห่วงผมก็เป็นห่วงท่านอยู่เขาบอกว่าจะ จะปลูกยางกันทั้งภูเขา ผมว่ามันไม่เหลืออะไรนะนี่อันตราย
อาจารย์ปราโมทครับ
ไม่ได้เกิดจากความไม่รู้
เวลาปลูกยางเนี่ยมันเขาบอกว่าโอ้ยิ่งไปเรียกปลูกป่ามันช่วยมันช่วยไหมครับบางคนก็บอกโอ้ยางมันไม่มีรากแก้ว ไม่ว่าอย่างนั้น
มันก็ลงมาหมดแหละคือใครจะว่าไงไม่รู้แต่เราเห็นมากับตาว่าสวนยางทั้งแผงเลยครับ พอเจอน้ำฝนชุ่มเนี่ยมันยกมาทั้งสวนเลยครับต้นซุงเต็มไปหมดเลยเห็นมากับตาตั้งไม่รู้กี่ที่เพราะนั้นถ้าต้นไม้ที่มันไม่มีหลากระดับ รากแก้วไม่มีลึกฝานกันทุกระดับอย่างนี้นะผมว่ามันเอาไม่อยู่หรอก
เราแค่เรานึกนะฮะถ้ามือเราทุกนิ้วมันเท่ากันหมดเลยนะ
ครับ
คงทำอะไรยากน่าดูเลยมันจะมีแบบ
ยาก
นิ้วมันเท่ากันหมดเลยนี่
แต่มันต้องมีรากแก้วลึกมันต้องมีรากกลางรากตื้นรากเลื้อยพันกันไปหมดแล้วพอเจอน้ำฝนก็ซับลงไปหมดแล้วซับลงไปแล้งก็ไม่แห้งเด็กๆเนี่ยโอ้โหเมษาขึ้นไปตาม ตามไอ้ไอ้น้ำตกสารพัดแห่งเนี่ยเดือนเมษายังไปเล่นน้ำตกได้เดี๋ยวนี้พอฝนตกให้รีบขับนะครับพอฝนหยุดปั๊บไปจะไม่ทันนะครับฝนจะไปหมดก็จะทะลักลงมาท่วมหมดเพราะฉะนั้นน้ำตกก็ไม่มีเพราะฉะนั้นป่าจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนี่อันดับหนึ่ง แต่ที่สำคัญคือคนเนี่ยครับผมว่าคนเนี่ยมันไม่รู้ มันหนึ่งไปทำลายป่า สอง ฝนตกลงมาเนี่ย ที่เนี่ยครับปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยที่นี่ คูณด้วยพื้นที่เข้าไป ที่นี่มันเป็นเขตเงาฝนเป็นจุดเล็กๆเนี่ย มีปริมาณน้ำฝนเนี่ยเต็มที่ก็ไม่เกินพันหกบริเวณตรงตรงมาบเอื้องเนี่ยนะครับ คูณเบ็ดเสร็จแล้วจะมีน้ำประมาณหกหมื่นตันหกหมื่นคิวอะลงพื้นที่เนี้ยที่นี่ขุดห้วยหนองคลองบึงขุดด้วยจอบนี่เล็กๆนี่รอบๆนี่ก็ขุดครับเนี่ย ห้วยหนองคลองบึงมีบึงอยู่สองบึงเก็บน้ำถึงแปดหมื่นนะครับตกลงฝนที่ตกมาในนี้ทั้งหมดเก็บไว้หมดเลยไม่ให้ไปแต่มันซึมไปทางดินเองนะ เหมือนกัน ชาวบ้านในอดีตเขาก็ทำอย่างนี้ครับบนเขาก็กั้นเป็นฝายกระจายลงลำเหมืองเอาไปเก็บไว้ในท้องนาทำนากินกว่าจะหลากลงมาถึงบ้านเรากรุงเทพไม่ต้องกลัว มาถ้ามาเดือนสิบเอ็ดมาเดือนสิบสอง อาจารย์ปราโมทย์กระจายน้ำลงไปตามเส้นทางที่เรียกว่าน้ำหลากฟลัดเวย์สบายบือครับ
ก็เสร็จตอนหน้าน้ำทุกทีนะฮะนะฮะน้ำท่วมรอบกรุงศรีอ่าเขาก็ต้องยกทัพกลับว่าเขาสู้ไม่ไหว
อ่า ครับ ไอ้แบบนี้นะครับ กสิกรรมธรรมชาติอันนี้ผมพูดในพื้นที่ที่ทำการเพาะปลูกแบบน้ำท่วม ปรับให้สามารถทำการเกษตรแบบน้ำท่วมได้ เวลาน้ำมันหายไป อย่าให้น้ำอุทกภัยมันหายไปให้มันอยู่ในบ่อในสระโดยรอบอาณาจักรตรงนั้น อุทิวัฒน์รู้สึกว่าจะทำแล้วแต่ที่นี่ไม่ท่วม เขาก็ไอ้นี่เป็นทฤษฎีหนึ่ง ที่ทำได้ ถ้ามีการทำเวลาเวลานี้ประชาชนก็ไม่รู้ แต่รัฐบาลควรจะมีโครงการนำร่องแบบนี้ทำให้เขารู้เขาเห็นไม่ได้เกิดการทำตาม
มันจะเป็นนำร่องที่ไหนครับบางระกำหรือที่ไหนดีครับอาจารย์
ไม่มี
อ่าอ่า
จะทำนำร่องที่ไหนเนี่ยก็ต้องทำนำร่องให้เขารู้เขาเห็นรัฐบาล ผมเห็นว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่ส่วนมากเวลาเราเวลาพอภาครัฐนำร่องไม่ค่อยมีใครเชื่อนะครับ
คืออย่างนี้ฮะที่ผมพูดเนี่ยเพราะผมทำมาแล้ว การถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาแล้ว และสมัยผมรับราชการ ผมเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อำเภอหล่มสักอำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรอำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์น้ำมันท่วมน้ำท่วมอย่างที่ผมว่า ผมมีหน้าที่ตรวจราชการ ก็พบปะกับแกนนำผู้ใหญ่บ้านแกนนำวัดหมู่บ้าน เขาก็แนะนำแบบนี้แนะนำแบบนี้เขาก็ไปทำครับ เขาก็ไปทำเหมือนกับลูกสูลูกสวนดีๆนะ มีคันกั้นน้ำโดยรอบ สวนของเขา ระบายน้ำเข้าไปภายใน ในปริมาณที่ต้องการ ลูกร่องอยู่สูง กว่าน้ำที่เกิดมีร่องน้ำนะฮะอำเภอสามง่ามผมก็ไปเห็นที่เขาทำแบบนี้ไอ้แบบนี้แหละครับก็อยู่ได้ไม่ต้องมาวุ่นวาย อ่าไอ้นี่ก็เป็นทฤษฎีหนึ่งเยอะแยะไปทำได้จากที่น้ำท่วมทั้งหลายแหละ แต่น้ำแล้งน้ำแล้งก็ต้องมีระบบสระเก็บน้ำอย่างที่คุณวิวัฒน์กำลังทำนี่แหละครับ สระเก็บน้ำครับกรณีที่พื้นที่โดยทั่วไปเนี่ยมันเนี่ยขณะเนี้ยเดือนมีนาคม ภาคเหนือภาคอีสานแล้งไปหมดนะครับไม่มีน้ำอยู่ในเขตโครงการชลประทานแค่นั้นจึงมีแต่ทำไงให้มีน้ำในพื้นที่ทั่วไปสระเก็บน้ำครับ จะไปสร้างเขื่อนสร้างฝายมันไม่มีทางแล้วก็มันหมดที่เพราะนั้นต้องทำรูปแบบเดียวคือสระเก็บน้ำ
ทีนี้ก็เป็นเรื่องที่พวกเราคงจะต้องมานั่งกันอีกครับว่าจะทำยังไงนั่นคงเป็นอนาคตทีนี้ถ้าเป็นอย่างท่านประวัติว่าเออถ้าเราศึกษาจริงๆทำอย่างถูกต้อง นะครับปีหน้าต่อต่อไปคือปีนี้เราก็คงจะต้อง อยู่กับน้องน้ำให้ได้ถ้าธรรมชาติเขาจัดมา แล้วผมก็คิดว่าถ้าเขาจัดมันก็คงจะหนีไม่พ้นแนวเดิม นะครับแล้งหรือน้ำก็เป็นของที่คู่กับบ้านเมืองเรากรกฎาคมฝนทิ้งช่วงฝนทิ้งช่วงถ้าคนโบราณเขาก็เรียกช่วงนั้นแล้งอีกแล้ว นั่นเป็นคงเป็นเรื่องธรรมดาของประเทศไทยแต่จะไม่ธรรมดาเมื่อคนไทยไม่ยอมรับว่าบ้านเมืองเราเป็นอย่างไรนะครับอย่างน้องสีเขียวนะไปไหนแล้วจากสมุทรปราการท่านรู้นะฮะท่านอยู่สมุทรปราการแต่คนฝั่งธนเองอาจจะลืมชื่อจังหวัดไปแล้วนะครับว่ากรุงธนบุรีศรีสมุทร หนีไม่พ้นน้ำทั้งนั้นเลย หน้าพระที่นั่งอนันต์เมื่อก่อนขุดลงไปตอนที่กำลังจะสร้างนะครับที่สถาปนิกชาวอิตาลีเข้ามาเขาก็สร้างเก่งแต่ของเราไม่ร้าวไม่คดไม่งอได้เรือไฟทั้งลำขึ้นมา ฉะนั้นอะไรก็ตามนะครับถ้าเราอยู่กับประเทศของเราได้เราเข้าใจประเทศของเราได้ ผมเชื่อว่าหลายท่านที่ได้มีโอกาสไปต่างประเทศจะไปที่ต่อให้ลาวสมบูรณ์แค่ไหนก็ตาม ต่อให้ไปอเมริกาเจริญแค่ไหนก็ตามอยู่ประเทศไทยเนี่ยมีความสุขที่สุดเพราะว่านี่คือแผ่นดินของเรา นี่อยากจะให้อาจารย์อาจารย์ยักษ์ลองช่วยสรุปในแง่คิดในมุมมองเนี่ยครับเราได้เห็นแล้วว่าเราอยู่ได้ยังไงก็อยู่ได้แต่เราจะอยู่กันยังไงที่จะอยู่แล้วมีความสุขครับอาจารย์
คือถ้าให้ ให้ประเมินนะครับมันอยู่สามทางเลือก หนึ่งจะสู้ สู้ก็คือเอาละเราป้องกันจะเอาชนะซึ่งอาจารย์ปราโมทย์ฟันธงผมก็ฟันธงว่าไม่มีทางสู้ได้ยกเว้นบางพื้นที่มันไม่มีทางเลือกที่ต้องสู้กันแต่สู้อย่างไรต้องมีความรู้ เรื่องอุทกเรื่องน้ำจริงๆไปตั้งกำแพงมุดดินเข้าข้างสารพัดยกน้ำขึ้นไป สี่เมตรก็แปลว่ามีแรงดันสี่ตันต่อหนึ่งลูกบาศก์เมตรเรื่องลึกซึ้งเหล่านี้ถ้าไม่เชี่ยวชาญอย่าหาสู้ ถ้าจะสู้ต้องมีผู้รู้ประกบนี่เรื่องที่หนึ่งถ้าจะสู้ สองหนี ผมดูอาการแล้วสถานการณ์ปีนี้นะหนีดีที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมครับ ผม ผมขี่จักรยานเนี่ยสัมผัสนะครับสองวันหนาวจัดเลยบนเขา เจอ เจอควันไฟเจอภูเขาหัวโล้น ร้อนจัดสองวันฝนตกหนักทั้งวันเห็นชัดมันได้สัมผัสสิบเอ็ดวันที่ปั่นจักรยานวันละร้อยกว่ากิโล พันกิโลนี่เห็นชัดเจนว่าปีนี้ปริมาณน้ำฝน จะทะลักเร็วกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอนเพราะป่ามันได้ถูกทำลาย เขามันโล้นรุนแรงมากเพราะนั้นปริมาณน้ำฝนอาจจะไม่ต้องมากเท่าปีที่แล้ว แต่มันทะลักลงมาท่วมหนักกว่าปีที่แล้วแน่นอนปีนี้เพราะนั้นทางเลือกที่สองน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดคือหนี ทางเลือกที่สามเป็นเรื่องที่ผมชำนาญมากคืออยู่กับมัน มาเร็วมาช้ามาไม่มาไม่เกี่ยวกูจะอยู่ตรงเนี้ยมึงมากูกันขึ้น นี่ทำแพไว้เป็นตัวอย่างนะครับนี่บ้านเรือนแพนะครับเตรียมเพลงไว้แล้วนะครับพอน้ำท่วมเราจะเอาแพออกแล้วเปิดเพลงเรือนแพ สุขีจริงนะไม่ได้พูดเล่นๆนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญไปดูขึ้นไปนั่งเล่นนอนเล่นกันได้เลย บนแพนี่มีต้นมะพร้าวนะครับ เอามะพร้าวไปปลูกไว้บนแพเอากล้วยไปปลูกเอาผักเอาหญ้า มีบ่อปลามี มีบ่อปลาอยู่บนแพ จับก็ไม่ต้องไปจับข้างนอกครับล้วงลงไปเอาขึ้นมากินได้ นี่อยู่แบบขึ้นลงนะจะเรียกให้มันเท่ๆเรียกว่า floating นะอยู่แบบ floating ขึ้นลงตามน้ำอันที่สองเนี่ยให้เร่งขุดหนอง ให้เร่งขุดหนองน้ำเอาดินเนี่ยอย่าเอาไปให้ใครเอาดินมาทำเป็นโคกยักษ์เหมือนที่พระองค์ท่านว่าที่อาจารย์ปราโมทย์พูดเมื่อสักครู่ นี่โอ้โหที่นี่ขุดจะทำโคกยักษ์ มันได้แค่โคกน้องยักษ์โอ้ขุดลงไปเจอดินดานโอ้ได้ได้ดินขึ้นมาไม่มากแต่ว่าก็ก็ได้อุ้มน้ำนะก็ขุดหนองน้ำเอาดินมาทำโคกยักษ์เอาไว้ แล้วก็อาศัยบนโคกนั่นแหละปลูกสารพัดโคกถ้าเป็นอีสานเนี่ยโอ้ยมันโพนน่ะผู้ใดรู้จักโพนยกมือขึ้น ยกมือสูงๆว่าใครรู้จักโพนโอ้โหในโพนเนี่ยมันมีระบบอุ้มน้ำใต้โพนโพนหรือโคก ที่มีปลวกมีรูหนูรูปูรูงูสารพัดเนี่ยฝนตกมาน้ำไหลเอาไปเก็บไว้ที่ใต้โพนแล้วข้างบนมีสัตว์สารพัดเลยครับโปรตีนเพียบเลยครับ ข้างบนยังมี มดแดงเอาไข่มาปรุงอาหารไม่มีอดเลยครับ แล้วในโพนเนี่ยถ้าอดน้ำนะไปขุดสระน้ำข้างโพนข้างบ่อว่าข้างโคกยักษ์เนี่ย มีน้ำ มีน้ำใต้ดินนี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแต่เราไปทำลายโพนนี่ไปทำลายโคกยักษ์ทิ้งกันเนี่ย แล้วพยายามจะเกรดอยากได้ที่ทำกินเยอะๆด้วยความโลภก็เลยเจ๊งกันหมดเพราะนั้นยอมยอมเสียที่ดินเอาไปทำแหล่งน้ำแล้วเอามาทำโคกซึ่งถ้าคำนวณดีๆเนี่ยไม่เสีย ได้ประโยชน์สูงกว่าเยอะแยะเลยครับไอ้นี่ก็เร่งทำผมก็คิดว่าในวิธีที่สามคือถ้าจะอยู่กับน้ำแล้วก็อย่าไปเรียกน้องน้ำยังไงก็รู้สึกว่าเป็นแม่ น้ำเนี่ยยังไงก็โอ้โหศักดิ์ศรีเหนือกว่าเราเยอะจะต้องให้ความเคารพยกย่องเป็นแม่ แล้วแม่จะโอบอุ้มดูแลไปเรียกน้องนี่หงุดหงิดนะไปเรียกแม่ว่าน้องอีแม่หงุดหงิดนะฟาดเอาดื้อๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นอย่าไปสู้นะถ้าจำเป็นจะต้องป้องกันปกป้องก็ต้องทำพิธีบูชาน้ำเนี่ยอย่ามาเลยนะแม่นะต้องอ่อนน้อมสุภาพนะครับแล้วปรึกษาอาจารย์ปราโมทย์ก็จะพอป้องกันบอกแม่อย่าอย่าเข้ามาเลยมันจะเดือดร้อนกันอย่างนี้ก็พอได้ สามทางเลือกนะครับหนึ่งครับจำเป็นต้องยืนยันเอาไว้ก็ยันอย่าแต่ต้องหาทางไปยังไงคุณขวางไม่ได้เด็ดขาดยันเอาไว้แต่ต้องมีทางไปถ้าไม่มีทางให้ไปไม่รอดสองหนีครับผมเรียนเชิญนะครับถ้าใครอาการดูฟอร์มแล้วปีนี้จะท่วมนะมาจองที่ไว้ที่มาบเอื้องได้เลยครับพื้นที่ป่า
ขอบขอบขอบพระคุณครับอาจารย์เพราะตอนนี้เป็นเป็นทางที่ผมคิดไว้ตั้งแต่ฟังทั้งหมดแล้ว นะของผมคนกรุงเทพมันจะไปขุดโคกทำอะไรก็คงไม่ได้ผมกล่าวไว้แล้วว่าผมจะขับรถมาอยู่กับอาจารย์ยักษ์
เดี๋ยวผมจะเตรียมป่าไว้เตรียมให้พร้อมเลยครับขุดมันเงินเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยครับก็ หาที่พักพิงถ้าจำเป็นต้องหนี นะดูอาการแล้วมันไม่มีทางมันต้องหนีหลายพื้นที่ แล้วก็ที่สามอยู่ก็มันให้ได้จะอยู่อย่างไรผมว่าในเมืองก็น่าสนุกกันนะ อีตอนช่วงที่น้ำมันท่วมหน้ารามคำแหงอ่ะบ้านผมอยู่สัมมากร นั่งรถโอ้โห นั่งรถเมล์เนี่ยบนถนนเนี่ยมันโล่งโปร่งมีแต่รถเมล์ครับ รถขึ้นรถเมล์เนี่ยเวลาจะขึ้นรถเมล์นั่งเรือยาวไปเทียบครับเราขึ้นรถเมล์ปีพศสองหก ปีสองหกนะครับผมนั่งเรือไปเทียบกับรถเมล์นะครับแล้วก็ไปทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลขากลับมาก็ลงจากรถเมล์ก็ขึ้นเรือยาวแล้วก็วิ่งเข้าไปในหมู่บ้านครับในถนนในหมู่บ้านน่ะเราเปลี่ยนเป็น คลองให้เรือยาววิ่งก็พออยู่ได้นะครับกรุงเทพแล้วก็หมู่บ้านนั้นก็ขายทิ้งกันที่ขายไปปวกหมดเลยไอ้คนที่มาซื้อก็ไม่รู้ประวัติศาสตร์ว่าที่นี่เห็นว่ามันถูกดีไม่รู้ว่าที่เขาขายหนีน่ะน้ำท่วมก็มาซื้อกันนะครับราคาถูกดีก็มาอยู่กัน พอเอาก็จริงเราก็ต้องอยู่กันให้ได้จะปรับตัวอย่างไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นชนบทผมคิดว่าที่จริงพื้นที่ที่เป็นตัวเมืองในกรุงเทพมีสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับความหนาแน่นจริงๆแค่สามเปอร์เซ็นต์แต่ที่ลามออกมาอยู่ในพื้นที่น้ำหลากมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่คิดอีกมุมหนึ่งผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ คนวิตกกังวลกันว่าหมู่บ้านจัดสรรมันจะเยอะไปใช่ไหมนิคมอุตสาหกรรมมันจะมาทำให้สภาพแวดล้อมเราเละเทะหมดถ้าเราคิดถึงนิคมอุตสาหกรรมกับหมู่บ้านจัดสรรที่มามาขวางทางน้ำเป็นเสมือนข้าศึกสมัยกรุงศรีอยุธยา ปีนี้น้ำก็จะมาจัดการขับไล่ข้าศึกไปรับรองนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเขาคำนวณสารตะแล้วกูว่ากูไม่เชื่อรัฐบาลเนี้ยกูย้ายไปอยู่ลงทุนประเทศอื่นดีกว่าเพราะฉะนั้นเมืองไทยก็จะค่อยๆปลอดอุตสาหกรรมไปแล้วจะเป็นประเทศเกษตรกรรมผลิตอาหารให้คนทั้งโลกกินสมใจเลยครับและเราก็เอานิคมอุตสาหกรรมที่เขาทิ้งร้างไว้น่ะเป็นที่เก็บอาหารเป็นยุ้งข้าวดีไหมครับ
ที่ยังไงเราก็คงจะหนีเขาไม่พ้น แต่ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็อยากให้อาจารย์ช่วยสรุปให้พวกเราเห็นเพราะว่าพวกเราเองนะครับน่าจะเป็นคนที่นิ่งดูดายไม่ได้ กรอบนี้เป็นคำพูดที่น่ารักมากสำหรับผม อย่าเอาแต่นั่งดูแล้วนิ่งเฉย อะไรก็ตามที่ไม่ถูกต้อง เราต้องร้องนะต้องร้องให้เขาเห็นว่าเราก็รู้นะเราต้องร้องให้คนอื่นมาช่วยกันเป็นพลังให้ว่าสิ่งที่ถูกต้องเราต้องขวางเราจะปล่อยให้อะไรนะให้เขาเป็นไปอย่างที่เขาอยากจะเป็นให้เขาสั่งการอย่างที่เขาอยากจะได้ บางครั้งเขาอาจจะนึกไม่ถึงนะครับว่าเขาก็เป็นหนึ่งในผู้เดือดร้อนในอนาคตเช่นเดียวกับเราเหมือนกันครับอยากให้อาจารย์ช่วยปิดการเสวนาที่ลึกซึ้งอันนี้ด้วยผมยังชอบสำเนียงอาจารย์ที่อยู่ได้ผมพูดไม่ได้อย่างอาจารย์สักที ครับ
กราบขอบพระคุณ ทั้งสองท่าน ที่จริงงานวันนี้เจตนาจะบอกสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง ไม่ว่าน้ำจะท่วม หรือน้ำจะแห้ง หรือคนจะแล้งน้ำใจ เราต้องอยู่ให้ได้ ด้วยการปรับตัว adaptation หรือด้วยอยู่กับมันให้ได้ ซึ่งมีวิธีการมากมายมีตัวอย่างผมทำให้ดูเต็มไปหมดเลยทั้งที่นี่และ ที่อื่นๆทั่วทุกภาคมีการประชุมกันทุกเดือน มีตัวอย่างทำยังไงจะสื่อออกไปให้คนเห็นเราเป็นห่วงพวกเราเนี่ยไปเอาตัวรอดได้จริงในหมู่พวกเราเนี่ยสามสี่แสนคนเราเอาตัวรอดได้แล้วเราอยากให้คนอื่นได้เอาตัวรอดด้วยนี่นัยยะที่หนึ่งนะอยู่กับมันให้ได้ อีกนัยยะที่สองเนี่ย ก็คือน้ำท่วม ก็แล้วเห็นแล้วเดือดร้อนกันทั้งประเทศน้ำแรงก็แรงทุกปี รัฐก็เอาแต่ เอาน้ำมันผลาญน้ำมันเอาน้ำไปแจกกันซ้ำซากอย่างเงี้ยทุกปี และเราคนไทยนี่จะนั่งแล้งน้ำใจอยู่ได้ยังไง นี่คือนัยยะที่สองก็อยากจะชวนที่จริงชวนหน่วยงาน ออ ตอนที่เขาเชิญอาจารย์ปราโมทย์กับผมไปพูดที่ยูเน็ตที่ ยู เอ็น ตึก ยู เอ็น น่ะงานของสป สปร บอกแล้วมีคนยกมือแล้วว่าให้ตั้งคณะกรรมการภาคประชาชนขึ้น แล้วก็ เรามีอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยก็อาศัยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนี่แหละตั้งอาจารย์ปราโมทย์เป็นประธานแกไม่รับก็ไม่ได้เพราะเราอาศัยอำนาจพระถูกไหม แล้วก็ตั้งภาคประชาชนแล้วลุกขึ้นทำคู่กันแล้วบอกรัฐบาล เราจะนั่งนิ่งดูดายอยู่ได้ยังไง มันก็ต้องลุกขึ้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่งั้นปล่อยให้รัฐบาลทำกันแบบครึ่งๆกลางๆซึ่งก็ฟันธงเลยก็จะเดือดร้อนกันอีกหนักกว่าเดิมเพราะน้ำถ้ามีความรู้น้อย แล้วไปจัดการเขาจะอันตรายยิ่งกว่าไม่จัดการอาจารย์ปราโมทย์จะยืนยันได้ถ้าเรารู้ไม่จริงแล้วเข้าไปยุ่งเกี่ยวอย่าทำก็ดีกว่า ผมเห็นอันตรายอันนี้ชัดเจนที่กำลังจะเกิด แล้วดูคณะกรรมการแล้วก็น่าจะทำอะไรไม่ได้ นะ ก็ปีนี้เชื่อว่าน้ำจะไม่หนักกว่าปีที่แล้วน้องๆแต่ความสูญเสียความเสียหายคนเดือดร้อนจะหนักกว่าปีนี้เราเป็นห่วงเพราะนั้นมันต้องลุกขึ้นทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะส่วนจะทำอะไรอย่างไรเนี่ย ผมคิดว่าเราต้องหารือกันต่อแล้วก็ชวนกันแล้วหน่วยงานที่ทำงานกับภาคประชาชนเนี่ยอย่านิ่งดูได้ นะ น้ำท่วมก็แล้วน้ำแห้งก็แล้ว คุณมีเอาเงินงบประมาณของรัฐไปใช้ คุณจะมานั่ง แล้งน้ำใจอยู่ได้ไง นี่คือนัยยะที่สอง ก็หลังจากงานนี้ก็คิดว่าจะสานต่อ จะต้องทำต่อแล้วก็บอกรัฐบาลว่าอย่ามัวนิ่งดูดายอยู่ได้ นะอย่าแล้งน้ำใจอยู่ได้ ในความหมายที่สองนะ ก็ ไม่ว่าน้ำจะท่วมหรือน้ำจะแห้ง แล้งน้ำใจอยู่ได้
อยู่ได้อยู่แล้วครับ
ก็แล้ว
อยู่ได้อยู่แล้วแล้วก็ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะขอบคุณ ในฐานะที่พวกเราทุกคนที่มานั่งอยู่ที่นี่ก็ได้มาด้วยกุศลจิตนะครับเชื่อได้ว่าทุกคนอยากจะมีแนวคิดที่ดีอยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันวันนี้เราถึงได้มาร่วมกันถ้าเสียงปรบมือนี้จะเป็นไปได้ผมขอเสียงปรบมือนี้ให้ท่านปรบมือกับตัวท่านเองที่มาในวันนี้ด้วยนะครับ
สองหนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณท่านอธิการบดีด้วยนะครับ